ประกาศข่าวดีว่าผมมีกรมธรรม์คุ้มครองทุกท่านที่มาประกันหัวใจ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ. จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับสมาคมประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินจังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมประกันชีวิตไทย กองทุนประกันชีวิต และสมาคมประกันวินาศภัย ได้กำหนดจัดงานวันประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่ 24 ภายในงานมีการจัดกิจกรรมเพชรบูรณ์ Walk Fun Charity เดินวิ่งการกุศลเพื่อสุขภาพในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ณ พุทธอุทยานเพชรบุระองค์พระใหญ่ ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะนำไปเพื่อบริจาคจัดซื้อเตียงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยติดเตียงของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code หรือติดต่อผู้ประสานงาน นางจามรี วงศาวดี โทรศัพท์ 0931859996 และนายจิราทิพย์ วงศาวดี หมายเลขโทรศัพท์ 0924426195
ประกาศข่าวดีว่าผมมีกรมธรรม์คุ้มครองทุกท่านที่มาประกันหัวใจ